ปักหมุดโน้ตทำได้แล้วใน iOS สิบสี่
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ กับลูกเล่นที่ สิบสี่ ที่ iOS สิบสี่ ทำให้ได้นะครับผม ก็คือโน้ตเราสามารถปักหมุดได้แล้ว โอเค ปลดล็อก iPhone กันให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที
อ่า วันนี้ก็ใกล้ปลายเดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับผม
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
โอเค เราก็หนึ่งนิ้วปัดขวาไปอยู่ที่หน้าหลักนะของ iOS แล้วก็หาโน้ตให้เจอ
นาฬิกา Assistant Folder Folder FaceTime App Store Google เพิ่ม App Store FaceTime Folder Folder Assistant นาฬิกาโน้ต
เอาเลย เลยเลยเลย นี่เจอโน้ตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเมื่อเจอแอปโน้ตแล้ว
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
หรือเอ่อหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บอ่าเข้าโน้ตแบบนี้เข้า
โน้ตแก้ไขปุ่ม
อ่าโน้ตแก้ไขปุ่มอ่า home ออกมา
โน้ต
หรือเรียก Siri นะปุ๊บ เปิดโน้ต
โน้ตแก้ไข
ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โน้ตเนี่ยผมเคยแนะนำทั้งเอ่อเรื่องของการเขียนโน้ตใหม่ ลบโน้ต เรื่องของการตั้งล็อกโน้ตด้วยอ่าแล้วก็มีการทำสร้างโฟลเดอร์อะไรต่างๆใน iOS ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ สามารถติดตามย้อนหลังกันได้ในสื่อการเรียนการสอนจาก Tab to Read แล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันได้ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันนะครับ โอเคครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามา
โฟลเดอร์ หัวข้อ
อ่าโอ้ซึ่งโน้ตเนี่ยก็จะมีเรื่องของโฟลเดอร์แล้วก็ที่จัดเก็บอีกด้วย
ค้นหา ช่องค้น iCloud ค้นหา
อ่า เนี่ย
iCloud ปุ่มหัวข้อขยายแล้ว
ของผมเนี่ยจะมีหลายอันมากเลย
แตะสองครั้งเพื่อหยุดปัดขึ้น
ของคุณเนี่ยน่าจะมีอยู่ด้วยกัน
หรือลงเพื่อเลือก
ถ้าคุณมีการ backup iCloud ไว้ คุณก็จะมีสอง สองอันแน่นอนเลย ก็คือ iCloud แล้วก็ใน iPhone ของคุณเอง กับอันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า ก็คือในอีเมล ไม่ว่าจะเป็น Hotmail หรือ Gmail เนี่ย ใน iCloud ของผมเนี่ย ถ้าคุณ backup iCloud ไว้ปัดขวามา
โน้ตโน้ตหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โน้ต
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โน้ต
หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดดีจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
โหเยอะนะเนี่ยของผม ปัดขวามา
Gmail ปุ่มหัวข้อขยายแล้ว
อ่า Gmail เนี่ย เวลาที่คุณ
แตะสองครั้งเพื่อหยุดปัดขึ้น หรือลงเพื่อ
อ่า ไปในแอปเมลแล้วเพิ่มเมลใหม่เข้าไป ให้คุณสามารถที่จะ อ่า อ่านเมล ส่งเมล forward เมล reply เมลต่างๆนั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือ Hotmail ตอนที่คุณใส่อีเมลและ password ตอนลงชื่อเข้าใช้สำเร็จตอนจะเสร็จแล้ว เขาจะให้คุณเลือกว่าคุณจะเปิดรายชื่อ เปิดเมล เปิดโน้ตไหม อ่า ถ้าคุณเปิดโน้ตไว้ ในส่วนของ Hotmail และ Gmail ก็จะมาอยู่ในนี้ด้วยอย่างเงี้ย
โน้ตโน้ตสองโน้ต
อ่า Gmail ผมมีสองโน้ต
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกมูลค่าหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ at hotmail com
นี่หมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็มี
หัวข้อขยายแล้ว โน้ตโน้ตสองโน้ต
สองโน้ตเนี่ยนะครับผมตรงนี้ปัดขวามา
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดใน iPhone ของฉัน
นี่ใน iPhone ของฉันปัดขวามา
หัวข้อขยายแล้ว โน้ตโน้ตห้าสิบสามโน้ต
มีโน้ตทั้งหมดห้าสิบสามโน้ต
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดดีจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่ะเดี๋ยวผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่
ประวัติความเป็นมาแก้ไขวันที่ ยี่สิบเจ็ดสิงหาค้นหา
อ่านี่ครับ
ช่องค้นหา
โอเค เข้ามาคุณก็จะเจอโน้ต
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไขปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการ
ทั้งหมด ห้าสิบ กว่าโน้ตของผมตรงนี้ เพราะผมเป็นคนชอบจดโน้ตค่อนข้างเยอะนะครับผม เราลองปัดขวาดู ห้าสิบ กว่าโน้ตเนี่ย
การทำงานโฟลเดอร์ประวัติความเป็นมา เอช ที ที พี เอส แหลมย่าอินครับซึ่งหมายเลขแก้ไขแหลมย่าอินครับ
เนี่ยเนี่ย คือถ้าเรา จะไปหาโน้ตที่อยู่แบบที่เราต้องการจริงๆ แล้วใช้งานบ่อยๆเนี่ยบางทีบางที เช่นเราจดเลขที่บัญชีไว้ เลขหลังบัตรประชาชนไว้ นู่นนี่นั่นไว้ แล้วไปจดนานมาแล้วอ่ะเขามีการจัดเรียงแบบใหม่ล่าสุด ไปจนเก่าล่าสุด อันนี้คือการตั้งค่าแบบมาตรฐาน อันไหนที่เราแบบว่าจะใช้บ่อยๆเนี่ย โอ้โห กว่าจะหาเจอเนี่ยบางทีมันอยู่ไกลมาก เพราะเราจดไว้เป็นอันแรกๆเลย บางทีอันแรกสุดเลยด้วยซ้ำหรืออันที่ สิบ ยี่สิบ เนี่ย ดังนั้นนะครับ iOS สิบสี่ เขาเพิ่มหนึ่งฟีเจอร์ขึ้นมาก็คือการปักหมุดหรือการ pin นะครับ ภาษาอังกฤษ pin หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมใช้เมนูไทยอยู่ ก็คือการปักหมุดอ่าโอเคทำยังไงครับ สมมุติเช่น
เอช ที ที พี เอส
อ่า
ประวัติความเป็นมา แก้ไขวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
สิงหาคมขอ
เอาเอาอะไรดีปัดขวาไป
เอช ที ที พี เอสทวิตแหลมยาอินครับ
อ่ะ
คุณเก
อ่า แหลมย่าอินเนี่ย อ่า เป็นเบอร์ของมีเบอร์ของ อ่า ในส่วนเคยไปพักมาเนาะ อ่า แล้วหลายๆคนก็เคยไปมาด้วย สมมุติอันนี้เหมือนกันมีเบอร์โทรศัพท์ของเขาอยู่ตรงนี้ด้วย ผมจะปักหมุดอันนี้เป็น เป็นอะไรที่ผมอยากใช้งานบ่อยเนี่ย ก็หนึ่งนิ้วปัด ปัดขวา ปัด ปัดซ้าย ไม่ใช่ปัด ปัดซ้ายหรือปัดขวามาจนเจอ
แหลมยาอินครับ
โน้ตอันนั้น แล้วให้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ลากรายการ
หรือหนึ่งนิ้วปัดลง
เปิดใช้งาน
จนเจอคำว่าปักหมุด
ปักหมุดโน้ต
เนี่ย ปักหมุดโน้ต พอเจอปักหมุดโน้ตแล้วเนี่ย
เปิดใช้งาน ปักหมุดโน้ต
ขึ้นหรือลงก็ได้จนเจอปักหมุดโน้ตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
ปักหมุดโน้ตที่ชื่อแหลมยาอินครับ คุณเก๋สุ
อ่าเนี่ยครับ ปักหมุดโน้ตแล้วเขาก็บอกอย่างนี้ครับ คราวนี้ผมลองย้อนออกไปนะครับ อันแรกสุดของผมตอนแรกเป็นอะไร
แหลมยาปักหมุดอยู่ การทำงาน ปักหมุด
อ่า
แหลมยาโน้ต หัวข้อ ประวัติความเป็นมาแก้ไข
อันแรกของผมตอนแรกเป็นประวัติความเป็นมา คราวนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับออกมาก่อน
เอช ที ที พี เอสทวิภาคโฟลเดอร์
อ่า
ปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับออกมานะครับ กดย้อนออกมา
โฟลเดอร์
แล้วคราวนี้ผมสมมุติว่าผมเข้าโน้ตใหม่
โน้ตห้าสิบสามโน้ต
เข้าโน้ตมาใหม่ปุ๊บ
ปัดขึ้นหรือเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คราวนี้ปัดมาหาใน
ใน iPhone ของ
iPhone ของฉัน แล้วก็
โน้ตโน้ตห้าสิบสามโน้ต
โน้ตห้าสามโน้ต คราวนี้เคาะเข้ามาครับ
ขึ้นหรือลงเพื่อเลือก ปักหมุดอยู่ ปุ่ม
เขาจะเพิ่มหัวข้อปักหมุดอยู่ตรงนี้ขึ้นมา เมื่อกี้ก็เพิ่มแล้วนะครับ จริงๆไม่ต้องออกไปก็ได้ เขาเพิ่มหัวข้อปักหมุดอยู่ขึ้นมา แล้วปัดขวามาก็จะเป็นโน้ตที่ปักหมุดอยู่เป็นอันแรกเลย
แหลมยาอินครับ
อ่านี่ครับ อันเนี้ยแหลมย่าอินก็มาอันแรก แล้วค่อยมาที่หัวข้อ
โน้ตหัวข้อ
โน้ตหัวข้ออีกทีหนึ่ง ดังนั้นอะไรที่ปักหมุดอยู่ก็จะมาอยู่เป็นหัวข้ออันก่อนโน้ตนะครับผมทำให้เวลาเข้ามาในโน้ตนั้นๆ โน้ตโฟลเดอร์นั้นๆ ก็จะทำให้เจอโน้ตที่เราปักหมุดไว้ที่เราจะใช้งานบ่อย เจอเป็นตัวแรกๆ แล้วถ้าจะยกเลิกการปักหมุดล่ะ ก็ไปที่โน้ตที่ปักหมุดไว้นั่นแหละครับ
แหลมยาอินครับ
นี่ครับ
คุณปักหมุดอยู่
เนี่ย เนี่ยปักหมุดอยู่ปัดขวามา
แหลมยาอินครับ
เนี่ย โน้ตนี้คือเราปักหมุดอยู่ต่อจากปักปักหมุดอยู่เนี่ยครับ โน้ตนั้นถ้าเราไม่ต้องการปักหมุดแล้วก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ลากรายการ
หรือหนึ่งนิ้วปัดลง
เปิดใช้งานพารากอนเปิดหมุดโน้ต
ปัดลง เนี่ย
เปิดใช้งานเปิดหมุดโน้ต
ปลดหมุดโน้ต <laughs> เขาใช้ชื่อว่าปลดหมุดโน้ตนะครับอ่าใช่ไหม
เปิดใช้เปิดหมุดโน้ต
ปัดลงจนเจอคำว่า น่าจะเป็นคำว่า unpin นะปลดหมุดโน้ตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ปลดหมุดโน้ตปุ๊บปุ๊บ
เปิดหมุดโน้ตที่ชื่อแหลมยา
อ่านี่ครับเขาก็บอกปลดหมุดโน้ตที่ชื่อว่าตัวนี้เรียบร้อยแล้วคราวนี้หัวข้อที่เราปักหมุดไว้ก็จะหายไปเพราะผมมีแค่อันเดียวแต่ของคุณถ้ามีปักปักหมุดไม่ใช่ปลักนะปักหมุดไว้หลายอันเขาก็จะหัวข้อปักหมุดก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้คุณสามารถปักหมุดโน้ตและ ปลดหมุดโน้ตได้ โอเคหลายคนบอกว่าอ้าว
ข้อ
ปักหมุดเนี่ยจริงๆก็มีอยู่ในข้อความด้วยนะอ่า
ข้อความ
นี่ผมเข้ามาในแอปข้อความ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่า
ข้อความแก้ไขปุ่ม
แล้วก็ปัดไปหาข้อความ
เขียนปุ่มข้อความหัวข้อค้นหาช่องค้นการสนทนาแอร์ทิติการเข้าทำงานหรือยังเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
อ้าวนี่นี่ สมมุติน้องแอร์
ขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
เป็นคนที่ผมส่งข้อความบ่อยมากๆเลยผมอยากจะปักหมุดให้ ข้อความเวลาจะคุย แชทผ่าน iMessage กับน้องแอร์เนี่ย มาอยู่ที่อันแรกสุดที่ผมจะเข้าไปอ่านง่ายๆสามารถที่จะเข้าไปส่งง่ายๆก็ ปัดมาที่การสนทนาอันนั้นในแอปพลิเคชันข้อความหรือ Message นะครับผม แล้วพอเจอข้อความนั้นอย่างเช่นปัดขวาไป
พิพาตรวจสอบวันหมดแอร์พิพาตรวจเล็กวรัญญาพิพาตรวจแอร์ทิติการเข้าทำ
อ่าเนี่ย อืม เนี่ย มีหลายอันเลยแต่ผม ข้อความของน้องแอร์เนี่ยผมส่งค่อนข้างบ่อยผมอยากจะปักหมุดไว้ก็ทำเช่นเดียวกันครับหนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือหนึ่งนิ้วปัดลงที่ข้อความนั้น
ปักหมุด
นี่เจอคำว่าปักหมุดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การสนทนาแอร์ทิติการค้นหาการสนทนาแอร์ทิติการปักหมุดอยู่
นี่ครับ นี่เขาก็จะบอกเลยว่า
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อ่า การสนทนาเนี้ยได้ถูกปักหมุดอยู่แล้วและถ้าจะยกเลิกการปักหมุดก็เช่นเดียวกันครับหนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือหนึ่งนิ้วปัดลง
เปิดหมุดแอร์ทิติการ
หนึ่งนิ้วปัดลงจนเจอคำว่า ปลดหมุดตามด้วยชื่อของน้องแอร์อ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ก็จะเป็นการ
การสนทนาแอร์ทิติการเข้าทำงานหรือ
อ่านี่ครับคำว่าปักหมุดแล้วก็จะไม่มีอยู่แล้วนะครับก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะ มีเหมือนรายการโปรดในข้อความในโน้ต และที่ต่างๆได้เยอะแยะมากมายกันเลยนะครับก็จริงๆคุณสามารถที่จะศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็น Siri เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไว้เขียนโน้ตก็ได้หรือเอาไว้เขียนข้อความส่งเป็น iMessage ก็ดี ก็ลองนำไปฝึกใช้กันดูนะครับใครสงสัยเรื่องใดก็สอบถามเพิ่มเติมในบริการหมอคอมนะครับก็ถือว่าเป็นเอาเป็นว่าอันนี้เป็นชุดแรกแล้วกันสิบสี่ลูกเล่นใหม่ใน iOS สิบสี่ กับผมนายหมอคอมสิทธิโชคหรือสิทธิโชควรนันท์นะครับที่จะทำให้คุณใช้งาน iOS สิบสี่ กับลูกเล่นใหม่ๆได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับที่เรียบเรียงมาโดยตามสไตล์นายหมอคอมนะครับทั้งวิธีการ ต่างๆที่คุณเรียนรู้กันมา สิบสี่ ลูกเล่นนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามผลงานต่างๆต่อไป แต่ว่ายังไม่จบนะครับ เรื่องราวของ iOS สิบสี่ ยังมีอยู่แน่ แต่ว่าเราเองก็อยากที่จะทำเป็นเซตเป็นชุดให้เพื่อนๆ สามารถติดตามในแอปพลิเคชัน Tap to Read แล้วก็ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ได้พร้อม ซึ่ง สิบสาม ฟีเจอร์เนี่ยเพื่อนๆ ก็ สิบเอ็ด สิบสอง ฟีเจอร์เนี่ยเพื่อนๆติดตามใน Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus แล้วก็ YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus แล้วก็หมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กันอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมจะรวมเป็นชุดแรกกันให้ได้ติดตามกันก่อนกับในส่วนของ สิบสี่ ลูกเล่นใน iOS สิบสี่ ที่พวกเราที่ใช้งาน Voice Over User จะมีความสุขได้ในการใช้งานกับผมสิโชควรนันท์สื่อการเรียนรู้ดีๆจากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาพร้อมเสิร์ฟความรู้ให้กับทุกคนวันนี้ ลาไปก่อนกับสื่อชุดนี้ตามกันได้กับ iOS สิบสี่ ที่ยังมีต่ออย่างแน่นอน ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว